ค่อยๆกิน อร่อยไหมจ๊ะ
นี่จะตัดผมน้องโฮม
ป๊าป๊า
ป๊าป๊ากิน เอาไปเลยนะ
อุ้ยเอาไปจริงๆไอ้ตูด ยิ่งมีน้อยๆอยู่ อ่ะของผม อ่ะของผม ทำไงครับ ทำไงครับจะกินทำไงครับ ทำไงครับจะกินทำไงครับสวยๆอ่ะ มาป้อนป้อน
เฮ้ยไม่มีไอ้นี่ว่ะ
ไม่เป็นไรกองไว้ก่อนแล้วค่อยกวาดทีเดียว จ้าเดี๋ยว
จ้า
ป๊าป๊าหม่ำหม่ำหมดเลย อ่ะมาป้อนป้อน อุ้ย อ่ะกินเอง ขอบคุณครับ
จ้า
มาตรการหลอกล่อเด็กโดยการให้ขนม อ่ะอันนี้
โหเพียบเลยนะ ตอนแม่ตัดเป็นไงวะไม่เยอะ
เยอะอยู่แม่ก็พัดลมปิวไป
ไม่มีอะไร
โอ้โห อันนี้ไหม อันนี้สวยไหม เขียนเฮนน่าไหม มาสักให้ไหม ป๊าป๊าทำสะดุ้งหน่อยสิ ลูกก็แบบว่าสงสัย มาผมก็หม่ำหม่ำ หม่ำ
ครับ
อุ้ยหล่นแล้วเอาอด อุ้ยอ่ะอุ้ย เดี๋ยวเด้อ อ่ะ อย่าแทงคอมาม่านะมามากลัว มามากลัว มามากลัว เดี๋ยวชี้เลย ว้ายกินไม่ได้ลูกอันนี้นี่โอกินอันนี้ได้โอไอกินนี้ได้
พอได้ไหม
แล้วตรงเนี้ยข้างหน้า
ตรงนี้ข้างหน้าออกแล้วแต่ว่าต้องออกเยอะ
ไม่ใช่มันไม่เท่ากัน มันต้องเอาเท่ากันดิ
เฮ้ยกรรไกรซอยมันเท่ากันที่ไหนเรา
ไม่ใช่มันต้องเป็นแนวตึ๊ดตึ๊ด ลองหวีลงมาเขามีหวีอยู่ข้างล่าง
นี่ไงได้ไหม
ได้ไหมอ้อนมองจากข้างหน้า
เนาะอ่ะ นี่เวลาปัดปุ๊บปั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 ๊บนี่ โอเค
ป๊าป๊าตัดผมให้ ของโห เด็กไม่รู้เลยตัดให้เกรียนเลย
ไม่ต้องตัดต้องเก็บผมนะไม่ต้องเก็บเนาะ
มาทิ้งมันไปแล้ว <laughs> ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวนะตรงนี้
เออใช่ตรงนี้ ได้เหรอจริงๆต้องใช้หวีจะรู้
ได้นะโอเคยัง
ต้องใช้หวีจะรู้
ตรงนี้จะดกหน่อย
เอาอีกอ่ะมาเอาให้มาเอาให้ ไม่กินเลย
ได้แล้วเนาะ ป๊าบป๊าบป๊าบลงมาหน่อยตรงนี้ป๊าบป๊าบ อ่ะโอเค นี่ตัดผมน้องโฮม
Mission complete
เย่ เงียบเงียบ
ไหนโฮมยิ้มหล่อไหนยิ้มหล่อ
ยิ้มหน่อยเหรอ
ยิ้มหล่อไหนยิ้มหล่อไหนพี่อ้อนไหน โอเค ปูปิด
โอเค